แสงทัยตั้งแสงสกุลนะฮะอยู่บริษัทมหาพรจำกัด ตำแหน่ง Project Manager โครงการโรงพยาบาลแพร่รามนี้ รู้จักสีเบเยอร์จากร้านค้าที่เราเคยใช้งานประจำครับ แล้วก็สื่อโซเชียลต่างๆ ทางโรงพยาบาลคำนึงถึงความปลอดภัยไม่ว่าทั้งบุคลากรทางการแพทย์ หรือว่าผู้ป่วย ตัว BegerShield AirFresh สามารถ anti-bacteria ฟอกอากาศได้และมีกลิ่นอ่อน ซึ่งตรงโจทย์กับความต้องการของทางโรงพยาบาลเอง และก็เราเองด้วย เนื่องจากโรงพยาบาลเนี่ยเป็นการ renovate ใหม่ทั้งหมด แต่ไม่ได้มีการปิดตึก ระหว่างการทาเนี่ยกลิ่นจะไม่รบกวนผู้ป่วยด้านบนและด้านล่าง สีตัวนี้ทาง่ายคุณภาพเนื้อสีดี เหมาะสำหรับการใช้งานของเราเอง การทำความสะอาดดี เวลาเราส่งมอบผนังบางส่วนมีการเปื้อน เราก็แค่ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องทาใหม่อีกรอบหนึ่ง สีที่เราทาภายนอกเนี่ยเราก็ใช้สี BegerCool เหมือนกันฮะซึ่งสีตัวนี้เราใช้เกรด 15 ปี หลังจากการเทียบสเปคหลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยสี BegerCool เนี่ยสะท้อนความร้อนได้ดีมากกว่ายี่ห้ออื่น ๆ ที่เลือกใช้ มีความทนทานสูง ไม่จำเป็นต้อง renovate บ่อย ๆ ประหยัดทั้งงบประมาณและเวลา แล้วก็ความทนทานที่จะใช้ได้ถึง 15 ปี โรงพยาบาลเนี่ยมีการใช้งานเครื่องปรับอากาศอยู่ตลอดเวลานะฮะ สีตัวนี้มันสะท้อนความร้อนได้ดี ลดอุณหภูมิภายในได้ทำให้ประหยัดค่าไฟได้เป็นอย่างดี สีเนี่ยจะมีเนื้อเยอะ ทาง่าย และจบงานง่าย ฟิล์มสีกึ่งเงาเนี่ยทำให้โรงพยาบาลดูใหม่เสมอ ตลอดระยะการใช้งาน 15 ปี ตอนนี้เทรนด์การก่อสร้างและการออกแบบเนี่ยคำนึงถึงสภาวะโลกร้อน ซึ่งสี BegerCool ตัวนี้ได้รับฉลากลดโลกร้อน เราจึงมั่นใจว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จึงเลือกใช้สีตัวนี้ ใช้แล้วรู้สึกเกิดความประทับใจในแง่ของการสะท้อนความร้อน หรือว่าประหยัดพลังงาน หรือเรื่องกลิ่นก็มั่นใจได้ว่าต้องเอาไปใช้สำหรับโครงการอื่นๆ อีกแน่นอนครับ